หารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับผ่านไป2กิจกรรมหลักนะครับที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์นะครับนั่นก็คือ
พิธีเปิดนะคะ
มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับแล้วก็งานแสดงช้างวันที่
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะ
18และ 19นะครับของท่านนายกอบจเมื่อสักครู่นะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวนะครับพิธีต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างจัดขึ้นในวันที่
ตอนนี้เรามาชมพิธีเปิดงานนะคะกฐินช้างสามัคคีนะคะ
17 นะครับพฤศจิกายนนะครับ
ก่อนเริ่มขบวนแห่นะคะ
ส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับ ยังอิ่มหนำใจยังไม่พอในเรื่องของการแสดงช้างนะครับสุรินทร์นอกแสงสีและเสียงอีกหนึ่งงานนะครับเรียกว่ามาสุรินทร์แล้วคุ้มแน่นอนใช่ไหมครับท่าน งั้นขอเรียนเชิญท่านขายของเลยครับว่าในช่วงของมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์เนี่ยครับ ที่ศรีขอรภูมิเรามีกิจกรรมอะไรเตรียมไว้ให้เหล่านักท่องเที่ยวบ้างครับเรียนเชิญท่านนายกครับผม
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
นะคะแล้วก็ในส่วนของททเราก็จะทำโปสเตอร์นะคะ
เขมรสวยลาวมีการสามเผ่าคือชาติพันธุ์ แก้วมีการสามเผ่าคือชาติพันธุ์ชื่อเดิมว่าเมืองปะไทยสมันหมู่เฮาฮักมันสามัคคี แก้วแก้วหมู่เฮาฮักมันสามัคคี
การนำพิธีเปิดนะ ของกฐินช้างสามัคคีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วง พิธีเปิดนะกับนางรำนะคะ
พ่อพระชีพญาสุรินทร์ภักดีปกปักที่นี้ให้ร่มเย็น แก้วปกปักที่นี้ให้ร่มเย็น
ขบวนแห่ก็มาถึงแล้วนะคะ ช้างสามัคคีนะคะ
ถอยได้เด้อบานถอยหน่อยเด้อถอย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 
สวยมากนะคะ นำขบวนด้วยคณะนางรำนะคะจากหลากหลาย ที่นะคะ จะเป็นชุดเอกลักษณ์ของแต่ละหมู่บ้านนะคะ สวยงามนะคะ บรรยากาศก็ตะวันตกดินนะครึ้มๆนะคะ บรรยากาศก็ เข้าสู่ ความมืดแล้วนะ แต่ก็สวยงามมากนะเป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ จะรำด้วยนำด้วยขบวนนางรำนะคะ
เป็นอะไรที่คล้ายนะครับ ธรรมชาติ
นะจะเป็นชุดพื้นเมืองนะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะชุดเรียกว่าชาวกวยนะ
ขอทางให้นางรำหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับขอทาง
มีนางรำมากกว่า300คนนะคะ
วัน ช้างมากกว่า50เชือกนะครับ
สวยสวยทั้งนั้นเลยนะนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของชุดชาวกวยนะคะ
ทั้งฝูงนี้แถบ บนหลังช้าง
ก็จะมีเสื้อสีดำนะที่เป็นแถบสีแดงนะคะ
วันพรุ่งนี้ภาคกลางวันจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกขบวนช้าง
ผ้าก็จะเป็นลายโฮนะคะ
160เชือกครับ
สวยงามนะคะ
ท่านอยากจะได้จำนวนแน่นอนตรงนี้ไปยืนนับเลยนะครับจากโรงเรียนพระครูประกันเป็นต้นมา
นางรำก็กว่า300ชีวิตนะคะ
ยิ้มหน่อยค่ะ สวยงามมากคุณม่วง ยิ้มสวยๆเลยค่ะ สวยงามมาก
อันนี้ก็จะเป็นขบวนต้นๆนะคะ จะมีนางรำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขบวนน้องช้างนะคะ
ขบวนจะผ่าน
ตามมาด้วยนะ
ไปด้านหลังองค์พระพิฆเนศ จะไปเลี้ยวเข้าตาม ไฟรายทางเข้าลานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นลานกิจ
เราพลายนมเสกนะคะ ใช่ มีแต่พ่อพลายรูปหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะพ่อพลายนมเสกพ่อพลายทองคำนะคะพี่ขวัญเมืองนะ อันนี้จะเป็นพี่ขวัญเมืองนะคะ แล้วก็ตามด้วย ทองคำหรือเปล่านะคะ ควานเลนนะคะ อ๋อนะควานเล็กนะคะ
ครับดูการวาดลวดลายที่ศีรษะของช้าง
โอ้โหวาดลวดลายที่สวยงามนะ
ตั้งแต่โบราณกาลนานมาแล้วนะครับ ข้างๆช้างก็จะเขียนด้วยขมิ้นด้วยชอล์กข้อความต่างๆแต่สมัยปัจจุบันก็จะมีผ้าคลุมแบบนี้สวยงามนะครับก็ ไปตามกาลเวลาไปตามยุคตามสมัย ขับใช้ช้างพลายเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านห่างนิดนึงนะครับอย่าใกล้จนเกินไป
ไม่ได้เดินเดี๋ยวต่อจากมาก่อน อ่ะเดินผ่านช้าๆให้เขาโปรยเด้อไป เลย ครับ
ครับที่อยู่บนหลังช้างเป็นองค์พระพุทธรูปรูปจริงนะครับ น้ำหนักทั้งหมด100 กิโลกรัมต้องใช้เครน
ค่อยๆเดินเลยครับ
ใช้รถกระเช้ายกขึ้นตั้งแล้วก็จะต้องรอยกลงด้วยนะครับ
คุยเดินต้องกินน้องคุยปากกา เดี๋ยวเขาจะต่อจากพี่ครับ เดี๋ยวให้พี่ป๋องไปก่อนนะ ไม่ ช้างจะตามป๋อง ไปรอนั่นก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับ ผมขอพูดคนเดียว แป๊บนึง แป๊บนึง ให้เขาโปรยเสร็จแล้วไปต่อขบวน ต่อขบวนป๋อง อ่ะ ต่อป๋อง อ่ะ แล้วต่อป๋องเลย เดี๋ยวค่อยให้เขาแทรก ต่อจากช้างได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ช้างเยอะเลย
ช้างขบวนไปถึงนู่นแล้วไง
บอกให้รอหน่อยว่ะ บอกให้รอหน่อย พี่ป๋องสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อย ครับ พี่ป๋องครับ ครับ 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 เป็น
ครับ เขาโปรยดอกไม้รับขวัญ ให้ศีลให้พร ให้ความเป็นมงคล ให้ความรุ่งเรือง ให้ความสวัสดีมีชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีสองแผ่นดินไทยกัมพูชา อ้าว สาธุ สาธุนะ អរគុណเนอะ បាទ ម៉ែឪបងប្អូនឬគ្នាមកពីកម្ពុជា ครับ เขาโปรยดอกไม้รับขวัญ ให้ศีลให้พร ให้ความเป็นมงคล ให้ความรุ่งเรือง ให้ความสวัสดีมีชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีสองแผ่นดินไทยกัมพูชา อ้าว สาธุ สาธุ
สาธุ นะ สาธุค่ะ
អរគុណเนอะ បាទ ម៉ែឪបងប្អូនឬគ្នាមកពីកម្ពុជា
เป็นพี่น้องจาก
ขบวนช้างวันนี้
กัมพูชานะ มาเพื่อร่วมงานกฐินช้างสามัคคี
ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสุรินทร์เรานะครับ
สาธุ สาธุนะคะ
โดยท่านผู้จัดการนะครับ ปรีชาพลนะครับ ก็มาอำนวยความสะดวก มาให้กำลังใจ และก็ช้างเยอะกว่านี้นะครับ ระยะทางมากกว่า 4 กิโลเมตรนะครับ จากวงเวียนพระครูประกำคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ มาตามลาดยางผ่านสระน้ำการบินไทย มาเข้าประตู Elephant World นะครับ มากกว่า 160 เชือกนะครับ วันพรุ่งนี้จะมีช้างเข้าร่วมทั้งช้างในโครงการคชอาณาจักร
แค่ชุดธรรมดาก็ยังจะ
ช้างในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ และกลุ่ม
สงสัยเราต้องไปเอาไฟนีออนลุงมาเลย
หลายเชือก ก็มาให้ความร่วมมือกับเราด้วยนะครับ
ไอ้เหลื่อมเคเลย เสียมือ
มันมองไม่เห็น
นู่นน่ะ อันนู้นน่ะสวยนะ แต่มองไม่เห็นน่ะ
ไฟมันเยอะไง มันก็เลยทำให้มองไม่เห็นชัด อันนี้พอดีเลยเนาะ อันนั้นเหลื่อมเกิน โอ้โห นะ ตามด้วยขบวนน้องช้างแฟนซีนะคะ รอตัดสินช่วงเย็นนะ น้องนโมนะ
แม่ดู แม่ดู หมาน้อยใคร
หมาเขานั่นแหละกันไง
คือน่ารัก
ថ្ងៃស្អែកនឹងមានតំក្បាល ថ្ងៃនេះច្រើនជាង 60 ក្បាល ដំរីរួមគ្នានឹងបុណ្យថ្ងៃនេះเด้อ បាទ សូមជើញម៉ែឪបងប្អូនមកពីកម្ពុជា មករួមគ្នា
ถุงเงิน
ថ្ងៃស្អែក ตอนថ្ងៃបែណា មកពីគម្រោងដំរីខេត្តត្បូង ដើរមកច្រើនជាង 3 គីឡូ ចឹងហើយជាងនេះបាទ មានដំរី 160 ក្បាល បាទ 160 ក្បាល ស្អែកนะครับ ពីស្អែក បើសិនគាត់វេលាយ៉ាងនេះក៏
สุพจน์หิวแล้ว สุพจน์
សូមជើញណាបាទ មកមើល មកធីវ
สุพจน์หิวข้าวแล้วแม่วัว
រួមគ្នាសូមជើញណាបាទ
พ่อควาญน่ะหิวข้าว ตั้งแต่รู้รังเลย
បាទ ស្អែក បើសិនគាត់ចង់មកក៏សូមជើញមកតែពីព្រឹកណាបាទ ហូបបាយថ្ងៃមកហើយក៏សូមជើញមកមើលជុំគ្នាបាទ នឹងរើមតែមកហើយ
ทำจนเหนื่อยแล้ว พี่ทองคำทองแท่งนะ
อาณาจักร
เจ้าคุณ นอกจากเจ้าคุณ แม่สุดาเยี่ยมนะ สิงห์คู่อ่ะ เอาดูอ่ะ มีแต่ผ้าไหมเลย มาตอนกลางวันด้วย เงาสวยมากเลยนะ សូម ไม่ถ่ายก็แล้วนะ
ជើញម៉ែបងប្អូនពីកម្ពុជា ពីនងគម្រោងដំរី និងភូមិដំរីនេះ
មាន อันนี้ก็จะเป็นน้องช้างที่มาโชว์นะคะ ชุดสวยๆ ผ้าไหมนะคะ เมื่อตอนเช้านะ แล้วก็จะมีการตัดสินนะคะว่าเชือกไหนจะได้รับรางวัลวันนี้นะคะ พี่เป๊ปซี่นะคะ
82 ក្បាលដំរីนะครับ
พี่เป๊ปซี่ของเรานะ
មានតាមស្រុក តាមដុំ តាមភូមិដំរីទៀត 100 ជាងក្បាល រួមៗទៅ ដំរី ខនភូមិដំរីនេះមាន
แต่ละ
รางวัลจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีก ขบวนช้าง 160 เชือก ท่านอยากจะได้จำนวนแน่นอนพรุ่งนี้ ขบวนจะผ่านไปด้านหลังองค์พระพิฆเนศ จะไปเลี้ยวเข้าตามไฟลายทางเข้าลานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นลานกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวช้าง ต้องการภาพสวยๆ งามๆ นะครับ ก็ขยันวิ่ง ขยันหามุม ขยันถ่ายเยอะๆ นะครับ
เห็น
เครือข่ายสตรีอำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ สวยงาม ปรบมือให้หน่อยครับ ให้กำลังใจกันหน่อย ขอบคุณครับ ทุกท่านที่ปรบมือ ขอบารมีองค์พระพิฆเนศวรจงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้โชคให้ชัย ให้มั่งให้มี ให้ร่ำให้รวย
พ่อพลายล่ะ พ่อหนุ่มเสกเหรอ
ครับ ดูการวาดลวดลายที่ศีรษะของช้าง สวยงามนะครับ ลายกนกโบราณ ลายไทยแท้ๆ ของชาวช้าง นิยมใช้แต่งหน้าของหัวช้าง เวลาเอาช้างไปแห่นาค ตั้งแต่โบราณกาลนานมาแล้วนะครับ ข้างๆ ช้างก็จะเขียนด้วยขมิ้นด้วยชอล์กข้อความต่างๆ แต่สมัยปัจจุบันก็จะมีผ้าคลุมแบบนี้สวยงามนะครับ ก็ไปตามกาลเวลา ไปตามยุคตามสมัย ครับ ใช้ช้างพลายเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านห่างนิดนึงนะครับ อย่าใกล้จนเกินไป
ไม่ได้เดิน เดี๋ยวต่อจากไมค์ป๋อง อ่ะ เดินผ่านช้าๆ ให้เขาโปรยเด้อ ไป ไปเลย ครับ
เดินผ่านช้าๆ ไปเลย
ครับ ที่อยู่บนหลังช้างเป็นองค์พระพุทธรูปรูปจริงนะครับ น้ำหนักทั้งหมด 100 กิโลกรัม ต้องใช้เครน
ค่อยๆ เดินเลยครับ
ใช้รถกระเช้ายกขึ้นตั้ง แล้วก็จะต้องรอยกลงด้วยนะครับ
คุยเดินต้องกินน้องคุยปากกา ครับ
เดี๋ยวให้พี่ป๋องไปก่อนนะ
ไม่ ช้างจะตามป๋องไปรอนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับ ผมขอพูดคนเดียว แป๊บนึง แป๊บนึง ให้เขา ต่อขบวน ต่อขบวนป๋อง อ่ะ ต่อป๋อง อ่ะ แล้วต่อป๋องเลย เดี๋ยวค่อยให้เขาแทรก ต่อจากคำพูดได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ช้างเยอะเลย
ช้างวนไปถึงนู่นแล้วไง
บอกให้รอหน่อยว่ะ บอกให้รอหน่อย พี่ป๋องสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อย ครับ พี่ป๋องครับ ครับ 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 ครับ
ครับ เขาโปรยดอกไม้รับขวัญ ให้ศีลให้พร ให้ความเป็นมงคล ให้ความรุ่งเรือง ให้ความสวัสดีมีชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีสองแผ่นดินไทยกัมพูชา อ้าว สาธุ สาธุนะ អរគុណเนอะ បាទ ម៉ែឪបងប្អូនដូចគ្នាមកពីកម្ពុជា។